มันพูดยากนะมันอยู่ในอกผมไม่เคยได้รับรางวัลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ในชีวิตผมอะนะ แต่เนี้ยมันเป็นอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์หรืออะไรของทางเมืองไทยเขาอะครับผม คือเขาโทรหาผมหลายรอบผมก็นึกว่าพวกหลอกลวง ผมก็ไม่คุยด้วยครั้งที่สองผมบล็อกเบอร์จนครั้งที่สาม ผมก็เลยลองคุยด้วย มันก็เลยทำให้ผมว่าเฮ้ยมันมีจริงมีอย่างนี้จริงๆด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ยครับผม
รู้สึกแบบว่าไม่คิดว่าจะได้รางวัลเนี้ยค่ะ เพราะว่าคือหนึ่งในล้านนะไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองได้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่ทางเมืองไทยมีแคมเปญดีๆแบบนี้อะค่ะ
ได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ประกันแล้วแถมมีลุ้นรางวัลได้รับรางวัลอีกอะค่ะได้รับทองอะไรอย่างนี้อีกอะค่ะดีค่ะคือชอบโอเคค่ะ
ตอนที่ได้รับจดหมายครั้งแรกแล้วเปิดดูแล้วบอกว่าได้รับทอง ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อ เพราะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันมีมิจฉาชีพ คือถึงจะเห็นโลโก้เมืองไทยก็จริงมีเบอร์โทรศัพท์ให้เราติดต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ยังคิดว่าเขาปลอมเขาอาจจะปลอมก็ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คือมันปลอมง่ายแล้วก็ปลอมได้เหมือน แล้วก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์อะค่ะ ลองไปดู ปรากฏว่ามีชื่อเราอยู่ในนั้น เท่านั้นแหละค่ะก็กรี๊ดเลยแล้วก็ดีใจ <laughs> ดีใจมากเพราะว่าจะพูดว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้รับรางวัลอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ ก็ตื่นเต้นกันทั้งบ้านค่ะ ดีใจมาก
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะคือแบบว่าไม่คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยเออเขาก็ แจกรางวัลจริงอะไรเงี้ยค่ะแจกจริงรู้สึกดีมาก
ให้เราติดตามมันอาจจะมีแบบประเมิน หรือว่าความพึงพอใจอะไรประมาณนี้ครับหรือว่า ลูกค้าท่านใดอยากจะให้ เมืองไทยประกันชีวิตทำแบบอะไรยังไงเสนอมาได้นะครับจะมีลดกระดาษเพื่อตอนนี้โลกมันร้อนกระดาษมันเยอะเกินทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามา ในระบบการประเมินของเขาเนี่ยเขาจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะ ไว้ไบโออ่ะคือเขาจะบันทึกเสียงเราเก็บเสียงเราไว้ทีนี้เขาจะรู้เลยว่าตัวตนของเราอยู่ที่เสียงของเราคนอื่นมาเอาเสียงเราไปใช้ไม่ได้เมืองไทยไม่โกหกนะครับของจริงนี่ครับนี่ครับของจริงครับ แจกจริงๆครับ